พร้อมไหมพวกเรา
ได้อะไรกันนะ คืออะไรอ่ะ warm up ก่อนไปลงน้ำเหรอ
ซูโม่ซูโม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยก้าวแรงเยอะว่ะ
คืออะไรอ่ะ
พี่โชระวังหงายนะ จับดีๆนะ
ผู้ประสบภัยโดนขึ้นบัง
ขึ้นยากจังวะ
มุ่งหน้าสู่โกลเด้นไลน์ไปล่าสมบัติ ทูพีซ <laughs> ทางนี้แล้วก็ แท้ แท้ เคร่งเครียด จริงจัง กินแซ่บมาก คนนั้นกินแซ่บมาก
เก็บใครอ่ะ
เปลี่ยนคนถือกล้องบ้างไหม เอาบ้างไหม รอหมดแรงแล้ว
เพราะว่าร้านตัดผม
โดนใครวะ เลือดเลย ปากแตก โดนใครอะโดนใครวะ ฟันแตกฟันหลุดไหมไม่หลุดเลย ฟันไม่หลุดก็โอเคแล้ว หัวใครหรือเข่าใครอะ เลือดกบปาก